ต่อใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นไฟเลี้ยงเข้านะครับ อันนี้ฮะเป็นปลั๊กเข้ามานะครับ แล้วก็เอาไฟตัวนี้มาเชื่อมเป็น common นะฮะ แล้วก็เอาไฟอีกด้านหนึ่งตัวตัว L นะฮะ มาต่อกับปลั๊กไฟเพื่อเอานำไปใช้งาน ส่วนตัวนี้ก็มาต่อกับตัว เอ็น โอ นะฮะ เอ็น โอ คือปกติเปิด จะลองสาธิตวิธีการใช้นะฮะ เสียบปลั๊กนะครับอ่าพอเสียบปลั๊กปุ๊บเนี่ยมันขึ้นไฟโชว์เลยแสดงว่ามันติดเลย เราสามารถควบคุมแบบ manual ได้นะครับ ต้องปลดล็อกก่อน ปลดล็อกเสร็จก็อันนี้แบบ auto นะ แล้วก็อันนี้แบบ manual ก็ on off มี สาม จังหวะมี auto on auto นี่คือต้องผ่านระบบการตั้งเวลานะ เดี๋ยวจะมาสาธิตวิธีการตั้งเวลานะครับ ตอนนี้ตั้งไว้ที่ auto นะฮะ แล้วก็เป็นที่ off ไปก่อน ตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับ เดี๋ยวจะลองให้มันทำงานตอน สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที ก็วิธีเข้าไปคือการโปรแกรมที่ หนึ่ง อันนี้คือโปรแกรมที่ หนึ่ง แบบ on ก็ไปตั้งที่ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที แล้วก็เป็นโปรแกรมที่ หนึ่ง ให้หยุดทำงานเมื่อ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบแปดนาที ก็เสร็จแล้วก็กดนาฬิกา ตอนนี้นาฬิกาก็จะเริ่มทำงาน ถ้าเสร็จแล้วก็กดเป็น auto ให้ด้วยนะครับ พอ ห้าสิบเจ็ด ไอตัว timer ก็จะสั่งให้ไฟฟ้าทำงานนะ เรามีคู่มือไปให้นะครับ คู่มือตัวนี้ก็จะมีบอกวิธีติดตั้งให้แบบละเอียด มีขนาด มี dimension แล้วก็พารามิเตอร์รายละเอียด แล้วก็วิธีเซต วิธีเซตก็ตัวนี้ เมื่อกี้ผมกดตามนี้เลยนะ ถ้าไม่เข้าใจก็สามารถโทรมาถามได้ ลอง สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับ ถ้าโปรแกรมถูกต้องไฟนี้จะต้องติด เจ็ด แปด เก้า ไฟติดแล้วฮะ และอีกหนึ่งนาทีไฟตัวนี้ต้องดับ นี่ที่เราโปรแกรมไว้นะฮะ มันมีสามารถโปรแกรมได้เป็นวัน เป็นอาทิตย์ได้หลายจังหวะได้หลายโปรแกรมประมาณ สิบสาม โปรแกรม พอไปที่ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีไฟต้องดับ ตัวนี้น่าใช้มากนะครับ แนะนำค่อนข้างใช้งานได้กว้าง แล้วก็มีความละเอียดสูงตั้งเป็นเป็นวินาทีได้ ตั้งเป็นระดับนาทีได้ครับอันนี้ดับแล้วฮะก็คือว่าอันนี้วิธีการตั้งโปรแกรมนะฮะแต่เราสามารถตั้งโปรแกรมได้หลายโปรแกรมนะเดี๋ยวจะให้ดูว่ามีทั้งหมดกี่โปรแกรมนะโปรแกรมที่หนึ่งเราสามารถเลือกวันได้ดูนะฮะสมมติเรากดวันทำเฉพาะวันจันทร์ของอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งทำวันจันทร์ครั้ง แล้วก็วันอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือว่าทำวันเว้นวัน หรือว่าทำอังคารพฤหัสเสาร์หรือว่าทำเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ก็จะจับคู่กันแบบนี้โปรแกรมได้เยอะอันนี้คือทำทำทุกวันนะฮะแล้วก็ส่วนโปรแกรมไล่ไปเลยครับ โปรแกรมที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบ ห้า สิบหก อ๋อสิบหกโปรแกรมค่อนข้างกว้างนะฮะสิบหกโปรแกรม แนะนำครับแนะนำตัวนี้ครับ เรียบร้อย